และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่อู่อะไรเอ่ย
โอ้ U2 Engineering
U2 Engineering นะครับผม
นะครับผมอยู่แถวไหนครับพี่วิทย์
พระราม 2ครับผม
แถวพระราม 2 นะครับ
ครับผม
โอ้นี้ขึ้นชื่อเรื่อง
เรื่องการตกแต่ง Modify
Modify มีรถอะไรบ้าง
ผมต้องบอกอย่างนี้ไว้ก่อนว่ารถที่เข้ามาในอู่ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นรถตระกูลซูบารุ
ซูบารุ
แต่อู่นี้ไม่ได้ทำซูบารุอย่างเดียว Honda ก็ทำ
Honda ก็มี
Honda ก็มีหรือรุ่นอื่นๆแบรนด์อื่นก็สามารถเข้ามาทำได้นะครับ
รถอื่นๆ ก็มาทำได้อันนี้เรามาถึงอู่เขาแล้ว
ครับ
เราต้องไปเจอกับเจ้าของอู่หน่อยนะครับผม ว่าหน้าตาเป็นยังไง
แต่ผมว่าหน้าตาก็อาจจะไม่ได้หล่อเท่าเรา
เรามันหล่อตั้งแต่เกิดอยู่แล้วนะครับผม
ใช่ครับผมโอเคนั้นเดี๋ยวเรา เข้าไปหาพี่เขาเลยดีกว่า เนาะ
เข้าไปเลยดีกว่านะครับตรงนี้
ครับผมโอเค let's go แล้วตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับพี่เจ้าของอู่นะครับซึ่งอยู่ข้างๆเรานี่เอง
ใช่ครับผม
สวัสดีครับพี่
สวัสดีคร
คัรับ
บ โอเคอันนี้พี่แนะนำตัวนิดนึง
ชื่อวุฒิครับ อู่ U2 Engineering พระราม 2 ซอย 33
พี่วุฒิครับวิทย์ขอถามนิดนึง
ครับ
ตอนนี้พี่วุฒิ service หรือซ่อมหรือ modify เนี่ยเฉพาะซูบารุไหมครับพี่
ทุกยี่ห้อครับ
ทุกยี่ห้อ
ทำหมด
วันนี้ที่ผมเข้ามากันเนี่ยก็คือจะมาติดตั้งสายเบรก
ครับ
Allegri นะครับในรถยนต์รุ่นอะไรครับพี่
ครับผม เอาอย่างนี้เลยดีกว่ารถแข่งเลยดีกว่า
ใส่รถแข่งเลยครับพี่
รถแข่งเลยครับ
อันนี้ก็คือรถแข่งขันเลยถูกต้องไหมพี่
ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่วุฒิผมรบกวนสอบถามหน่อยครับพี่ว่ารถคันนี้ผลงานก็เป็นไงบ้าง
ครับ
ผลงาน
ตอนนี้วิ่งพัฒมายอยู่ที่ 10.2 10.2 วิ
10.2
10.2 วิ
0 ถึง 400 เมตร
ก็หมายความว่ารถที่แข่งขัน Drag เนี่ยระยะทางเนี่ย402 เมตรถูกต้องไหมครับพี่วิ่งอยู่ที่
ใช่ครับ 10.2
10.2
10.2 ถือว่าแรงมากสำหรับรถคันนี้
แรงมาก ครับ
ภายในปีนี้ครับพี่วุฒิจะมีแข่งขันอีกไหมครับ
มีแข่งขัน
จะมีประมาณปลายปี
จริงๆถ้าไม่ติดเรื่องของโควิดก็อาจจะมีรายการที่ลงแข่งขันมากกว่านี้นะครับเหตุใดถึงเลือกใช้สายเบรก
ใช่ครับ
Allegri
หนึ่งผมชอบใช้ของดี
ชอบใช้ของดี
ของดีดีที่สุด
ครับพี่
มีดีเท่าไหร่เอามา
ครับผม
แล้วหัวมันย้ำในตัว มันย้ำมาเรียบร้อยแล้ว
หมายความว่า
เราไม่ต้องมานั่งเสียเวลาย้ำเอง
หัว ครับพี่
และการรั่วเนี่ยไม่มี
ครับผม
ความปลอดภัยนักแข่ง ก็คือความปลอดภัยรถ ความปลอดภัยเจ้าของ
ครับ ครับ
เพราะมันเกิดอะไรขึ้นมาไม่คุ้ม
ครับผม ซึ่งผมเชื่อได้ว่ารถที่มีแรงม้าลืมถามแรงม้าเท่าไหร่ครับพี่
700 กว่าๆครับ
700 กว่า
700 กว่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าวิธีการติดตั้งสายเบรก
ของตัวคันนี้เลยนะครับผม
เป็นยังไง
โอเค
โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยครับ และตอนนี้เรากำลังจะทดสอบสายเบรกนะครับ ในรถ Subaru Impreza
เป็นไงพี่เมื่อกี้
ก็ สั่นเหมือนกัน ก็ตอนนี้นะครับสำหรับการ test ก็ เราได้เปลี่ยนสายเบรกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำให้พี่วุฒิเจ้าของอู่เนี่ยครับเป็นคน test ที่สิ แต่ว่าเราอาจจะ test ได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ขับขี่บนท้องถนน
ถนน ไปเจองานหน้าที่งานรันแดกแน่นอน
แน่นอนครับผม เป็นไงบ้างครับพี่วุฒิเอาอยู่ไหมครับพี่
นะตอนนี้เราก็อยู่ถึงหน้าอู่แล้ว พักก่อนนะครับ
โอเค เมื่อกี้พี่วิทย์ไปลองรถแล้วเป็นไงบ้างพี่
ก็หลังจากที่ผมได้มีโอกาสเข้าไปนั่งใน Subaru Impreza ที่มีแรงม้ามากกว่ากี่ตัวนะพี่
700 กว่าๆเอง
700 กว่า 700 กว่าเกือบ 800 ซึ่งผมบอกได้เลยว่าผมไม่ได้กลัวสายเบรกว่าจะรั่วจะซึม แต่ผมกลัวรถพี่วุฒิครับผม ซึ่งขึ้นไปนั่งก็ เปิดคันเร่งที หลังก็หงายที
บอกแล้วเสียงน่ากลัวออกตัวน่าสมเพช
ไม่ครับพี่ <laughs> ไม่สมเพชเพราะว่าเมื่อกี้ผมลงมาก็มีอาการสั่นนิดนึง ก็ตอนนี้ก็ยืนไม่ค่อยไหวแล้วนะครับโอเคนั้นเดี๋ยวผมมาถามความรู้สึกพี่วุฒิหลังจากที่ติดตั้งสายเบรก Allegri ไปนะครับว่าเบรกเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับพี่
ระยะเบรก ลดลงเห็นได้ชัดเลย
ครับพี่ ครับ
ลดลง
ครับ
ดีขึ้น
ดีขึ้น
และเบรกคุมง่ายกว่า
คุมง่ายกว่าเดิมเยอะเลย
เพราะของเก่าต้องใช้เบรกเยอะนี่ใช้เบรกน้อยลง
นี่ก็ได้คำตอบจากพี่วุฒิเจ้าของอู่แล้วนะครับฝากอู่หน่อยครับพี่
ฝากหน่อย
แล้วก็เพจ ติดต่อทางไหนอะไรยังไงบ้าง
Facebook Subaru Wut ภาษาอังกฤษ Subaru แล้วก็ WUT ร้านอยู่พระราม 2มาเที่ยวได้
ครับผม ก็ชื่อเพจนะครับก็เป็นซูบารุแล้วก็วุฒ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เพจร้านก็จะเป็นU2 Engineering อยู่พระราม 2 ซอย
33
33 ครับผมโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับใครอยากได้รถแรงใครอยากแต่งอยาก modify นะครับอยากเปลี่ยนอยากโมสามารถติดต่อมาได้เลยที่พี่วุฒินั้นสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อน นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับ